ผมแค่อยากจะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ ก็แค่นั้นเอง
นี่คุณหนู คุณหนูฮะ พี่เบลลา มีอะไรคะ นี่ทำอะไรนะ ฉันทำอาหารอยู่นะ ทำอาหารเหรอ แล้วนี่เอาผ้ามาใส่กระทะทำไมกันเนี่ย คือว่าฉันน่ะ กำลังทำกับข้าวต่างหากล่ะ แต่ไม่นะ ไม่นะข้าว มันอยู่ในน้ำสบู่นะโอ้บ้าจริงบ้าที่สุดเลยเนี่ยกระทะ ฉันไม่รู้นะพี่เบลลานี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่เนี่ยมีอะไรหรือเปล่าคุณหนูไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันมีอะไรสมาธิหายไปไหนหมดเนี่ยฮะคุณหนู โทษทีนะพี่เบลลา ฉันไม่รู้ว่าใจฉันลอยไปไหนเหมือนกันนะ
มีอะไรล่ะคะคุณหนู ไม่เป็นไรนะ
แม่คะคือไม่มีอะไรหรอกนะแม่แค่แก๊สมันหมดนะคุณหนูก็เลย บอกให้หนูเอาแก๊สมาเติมให้หน่อย แต่ว่าเธอน่ะลืมเอาน้ำมันก๊าซมาด้วยหนูก็เลยจะไปเอามาให้ค่ะ
คุณหนูคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะตอนใช้เตาน่ะถามเบลลาก่อน ว่ามันจะต้องทำยังไงบ้างเบลลาสอนเธอด้วยนะ
โอเคค่ะแม่ เอานี่ นี่บอกมาสิว่ายังไงต้องมีอะไรแน่ๆเลยคุณหนูน่ะถึงใจลอยไปไกลแบบนี้น่ะฮะเกิดอะไรขึ้น เปล่าพี่เบลา ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรจริงๆนะโอ้โห นี่เขินนี่นะ <laughs> แสดงว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่ชายฉันแน่ๆเลย มีอะไรคุณหนู พี่รากูยอมใจอ่อนแล้วเหรอ ไม่รู้สิพี่เบลลา แต่ว่า รากูน่ะชวนฉัน ไปดินเนอร์นะสิพี่เวลา ดินเนอร์อะไรนะฮะ พี่เบลลาตอนสาวๆน่ะไปดินเนอร์กับสามี มันคือการออกเดทไม่ใช่หรือไงกันล่ะฮะ มันคือการออกเดทค่ะ เอางั้นเหรอ แสดงว่าพี่ชายฉันน่ะเชิญไปกินอาหารค่ำที่ร้านพิเศษสินะ โอ้มันดีมากเลย พี่รากูน่ะเปลี่ยนไปแล้ว แล้วนี่หมวดทำอะไรอยู่เนี่ย นี่รีบไปแต่งตัวได้แล้ว แล้วก็เตรียมตัวไปเดทด้วยนะเข้าใจไหม ใช่พี่เบลลา ได้เลย ฉันขอตัว ทำกับข้าวให้เสร็จก่อนนะ ฉันเห็นอะไรมาเยอะนะ ฉันเห็นคุณหนูทำอาหารวันนี้แล้วนะ <laughs> อันนี้ฟังนะ คุณหนูเอาผักไปแช่ในน้ำสบู่แบบนั้นนะมันไม่ได้นะรู้ไหม มันไม่ได้นะจ๊ะแบบนั้นน่ะ พี่เบลลาอย่ามาหยอกกันสิคะ ไปเธอไปเตรียมตัว เดี๋ยวพี่จะทำอาหารเองนะ จริงเหรอคะ ก็จริงสิ ไปสิ เดี๋ยวจัดการให้เองนะ ไม่ต้องห่วง ขอบคุณนะคะพี่เบลลา
นี่มัน drama อะไรกันอีก รากูกับชิวานีจะไปดินเนอร์กันอย่างนั้นเหรอ คิดว่าฉันจะยอมหรือไงกัน เราต้องไปคุยกับรากูหน่อยละ
ครับท่านทุกอย่างเรียบร้อยดี แต่ว่าผมว่าดอกไม้มันน้อยไปหน่อยนะ ดอกไม้ที่ตกแต่งที่นี่มันไม่พอ ต้องไปเอามาอีกนะ อย่าให้มันขาดหาย
โอเคได้ครับ
แล้วก็เรียบร้อยใช่ไหมไว้ใจได้นะ
แน่นอนครับ
ว่าไงสุมิตรา
รากูนั่นทำอะไรอยู่นะ
ทำไมเหรอ มีอะไร
ท่านครับแขกอยากจะกินอาหารแบบไหนครับ อินเดียอิตาเลียนหรือว่าไทยล่ะครับ
คุณหนูชอบอาหารอิตาเลียนมากกว่านะ
โอเคครับ
เอางี้แล้วก็เตรียมอาหารอินเดียไว้ด้วยตามอารมณ์เธอนะทำให้อร่อยด้วยล่ะเอาตามนั้นเลยนะ
ได้ครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ
ขอบคุณมากนะครับ ว่าไงสุมิตรา
รากูทำไมความว่ายังไงที่เชิญคุณหนูไปกินอาหารด้วยนะ
ขอโทษนะครับ
คือว่า ขอบคุณมากนะครับ
ครับยินดีครับ
ว่าไงนะสุมิตรา
รากูฟังฉันให้ดีๆนะ ทำไมจะต้องจัดงานปาร์ตี้ให้กับคุณหนูด้วยล่ะ
คุณชื่ออะไรนะ
รากู เธอลืมชื่อฉันอย่างนั้นเหรอ
สุมิตราไม่ใช่เธอเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนนะ
ครับท่าน
ดิเนศฉันอยากจะเช็คเมนูวันนี้หน่อยนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมพาไปดู
โอเคไปกันเถอะสุมิตราไว้คุยกันนะ
รากูฟังก่อนสิอย่าเพิ่งวางสายนะ ทำไมรากูทำแบบนี้นะ วันก่อนยังอยากขับไล่ชิวนีอยู่เลย วันนี้กลับทำให้เราหึงแบบนี้ วันนี้ เขาจะจัดงานให้ชิวนีอีกคอยดูแล้วกันว่ามันจะเกิดขึ้นไหม
เราต้องไปเตรียมตัว ใส่ชุดสารีของกรากูสีแดง เอาละ ไปเตรียมตัวดีกว่านะไม่งั้นจะสายเอาได้